ไงบ้างตอนนี้คุยผมฟังหน่อยดิ
ก็ ช่วงนี้เขาเพิ่งออกบวชครับ
ฮะ
เขาเพิ่งออกบวชกันก็เลย
คือคืออะไรออกบวช
เขาเพิ่งออก ออกบวช ก็เลยซื้อน้อยที่ใต้
ทางใต้ใช่ไหม อิสลามใช่ไหม ออกบวชหมายความว่า อ๋อเข้าใจแล้ววันอะไรฮิตฮิปปี้ฮิตตี้ใช่ไหม
ระยอระยอ
<laughs> เรายงระยอเนาะเอออันนี้ขึ้นไปหาวัวอะไรวัวเล็กบ่
เป็นวัวตัวผู้รุ่นประมาณสัก
หมื่น
หมื่นห้าถึงสองหมื่นประมาณนั้น
อ้วนหน่อยใช่ไหม
ครับตอนนี้ใจอ้วนผม
อ้วนอย่างเดียวเนาะ
ผมใช้ไม่ได้ละ
เออบางมันนะครับกับอันน้ำมัน วันนี้ขึ้นมากะกะว่าจะเอาไปกี่ตัววันนี้
วันนี้ได้ไม่เยอะวันนี้ได้ไม่ไม่ถึงยี่สิบตัวครับ
มันน้อยวันนี้น้อย
อืมวันนี้วัวน้อย
น้อย ยิ่งยิ่งนัดหน้ายิ่งจะไม่มีวัวเข้าเลยตั้งสงกรานต์เนี่ยเอาพี่น้องครับเนาะตั้งแต่หมื่นห้าถึงสองหมื่นเนาะ
ครับผม
เข้าเข้าซบยโสอย่างพวกนี้
วันพรุ่งนี้ไม่ไม่ได้เข้าไปใต้เลย
ลงใต้เลย
เออได้ได้พ่วงนึงก็ลงใต้
โอ้ต่อไปรถสิบล้อไม่วิ่งเลยนะ
ได้พ่วง
คือมันอาทิตย์หน้ามันคงไม่วิ่งแล้วล่ะเขาไม่ให้วิ่งเลยล่ะรถ
อ่าใช่ใช่วิ่งอาทิตย์นี่แหละ
ไป ขอบคุณมากครับผมได้ข้อมูลแล้ว ออกบวชสวัสดีครับผมออกบวชหายไปตั้งหลายอาทิตย์เนี่ย
เออ
แย่เลย หายไปตั้งหลายอาทิตย์ กลัว ฝนใหม่เนี่ยอันตรายกลัว
อืม
ต้อง
เป็นโรคมันเจ็บ
มันจะเปียกด้วยมันไข้วัวอุ้ยฟังยังมีเราเยอะจังเลย ผมก็จะหยุดแล้วอาทิตย์นี้ก็จะหยุดเคลียร์งานวันนี้ก็เสร็จนี่เด้ต้นหนึ่งอยู่นี่เนี่ย เมื่อกี้บังมันไอ้อันดามันฟาร์มนะครับจากพัทลุงเอ้า สเมนแต้มกันออกมาคักเนาะ
อืม
โอ้ย เท่าไหร่
หมื่นห้าร้อย
แน่สิว่าอยู่จะบอกว่าหมื่นห้าแล้วพี่แต่บอกมาก่อนนะหมื่นห้า
หมื่นห้าร้อยเด้บ่แม่นหมื่นห้าพัน
เหรอ
หมื่นห้าร้อย
ถ้าบ่ตีแต่ว่ามันทับมันมันได้แมนมานี่หางหางออกบ่
ออกหมด
<coughs> เอา
เบิ่งเครื่องมันนำ
แต่ว่ามันตัวแม่ได้พี่น้องเด้อ มันเป็นตัวแม่ได้หมื่นกับห้าร้อยเอา อุ้ย เป็นยังไงนะตุ้งสะอ๋ออ๋อเชือกสิขาดได้หรอเด้ ตัวนี้พี่น้องหมื่น หมื่นกับห้าร้อย กี่ใส่ เอา ตอนนี้เพิ่นก็คือว่ามันหัวเพิ่นหน่อยนึงพี่น้องแม่แม่นี่ออกเลยเด้อ
แม่ลูก
หมื่นห้าร้อยครับ ลูกออกแต่หัวหางบ่ทันออก เอาแต่ แต่ว่ามันขุ่นอยู่เลยล่ะ มันขุ่นอยู่เนาะมันมันบ่ค่อยดื้อสังเกตดูสนะยื่นกับแม่เด้อล่ะโอ้ นี่ได้ให้ตัวนี้เอาตัวนี้ไปตัวนี้นะ
ขายเจ้าบาทลูกพี่รู้มั้ย พอดีอยากขายผมก็แม่
ใส่อีพอยางมาใส่เมื่อกี้นะ
ขายไปโลดขายไปโลดเหลือแม่มันตัวเดียวนั่นแหละ
โอ้โหเลยล่ะนี่ละหมื่นก็ผ่านร้อยเฮ้ย
ผมมันก็ห้าร้อย
เออพ่อไปเลี้ยงได้ไงว่ามันมัน แต่ว่ามันทาแป้งไปแล้วเท่านั้นนะต้นนี้มัน เฮ็ดสีไปแล้วเท่านั้นนะ เอา นี่ก็แม่นอยู่บ่ตัวน้อยนี่ เอาคมต่อไปอีแม่ลูกเนาะ
อืม
อีแม่ก็ลูกตัวที่สองพี่น้องครับ ครบหมื่นสามอ้าวเฮ้ย หายเลยแม่งเลย
นะครับเวลาฟ้าใหม่ผมหน่อยนะครับปิดเลยครับ ปิดครับปิดครับสำหรับคนที่ถ่ายคลิปปิดครับผมมีกลัวท่าน ปิดปิดปิด
ปิดปิดอันตรายอันตราย เดี๋ยวเดี๋ยว เรียนกลับขอเบอร์ขอเบอร์มาเร็วขอเบอร์ก่อนทีนี้ขอผมกันเร็ว
บ่มีครับบ่มีเบอร์
บ่มีเด้อ อันตรายอันตราย อันตรายอันตรายไอ้เข็มเราบอก พี่น้องครับเขาผมกันเด้อฝนมากที อันตรายพี่น้องครับเดี๋ยวนะ โอ้ย ทายไว้แล้วซ้ำ ฟ้ามันห้องพี่น้องฝนมันตกอุ้ยเขามาหาทายผู้ผู้เฒ่าในศาลานี่แหละพี่น้องเอ้า ราคามือนี่ผมจะเอาสรุปราคาพี่น้องฟังเด้อ <coughs> เมื่อกี้เจอไอ้ไอ้บังมั่นอันดามันฟาร์มจากพัทลุงเนี่ย เพิ่นบอกว่า เพิ่นซื้อร้อยตั้งแต่ร้อยตั้งแต่ไอ้หมื่นห้าฮอดสองหมื่น ตอนนี้เพิ่นได้พวงหนึงนะเพิ่นสิกลับมื้อนี้เลยเราสิบ่ขึ้นมาหลังพุ่นละหลังสงกรานต์พุ่นละเพราะว่าเพิ่นสิเอาไปใส่พวกภาคใต้เขาออกออกศีลน่ะ วันวันหยังภาษาอิสลามเขาเอิ้นว่าวันออกศีลเขานั่นล่ะเขาใส่หลายเขาบอกประตูอ้วนเขาบอกเพิ่นเพิ่นได้พวงหนึงแล้วเพิ่นซื้ออยู่นี่ได้บ่หลายเห็นบ่ รถเพิ่นเนี่ยมาจากภาคใต้พัทลุง ครับมีหยังต้องถามเราตลอดเพราะว่าเราเราข้อมูลเราแน่นนะ ส่วนมื้อนี้เวียดบ่เข้าครับเพราะว่าเวียดมันสิไปซื้อตลาดบ้านล่ามกับตลาด ไอ้ เชียงวางมือแล้วมันก็อาจจะหยุดจุดหอมวันที่ยี่สิบ หรือจังได๋บ่ฮู้ได้ถามอีกทีนึง ครับ ฝนตกฟ้าฮ้องเสียอันตรายพี่น้องครับอย่าอย่าไปเสี่ยงเด้ งัวงัวหลายๆอยู่มื้อนี้ครับพี่น้องครับ เหลื่อมแมปมาเมื่อกี้นี่เนาะ
เกมน้องพิมพ์ เกมนี้ให้ได้
มาบ่มื้อนี้
มื้อนี้นะ พ่อได้เล่มในนั้นน้อย
ได้อยู่มั้ง เขาหา
ออกโต้กับฟ้าฝนบ่ค่อยดีกันออกก่อน
ออกก่อนก่อนผมผมผมเป็นโฮมนี่
เพราะว่ามันมันติดไอ้สงกรานต์เขานำนะมัน
อย่าอย่ามาหลายนี่ติดมือ
เอามาหกโต้ เหลืออยู่สองบ่ทันหมดหรอก
บ่ทั้งหมดเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวให้พี่น้องให้ฟ้ามันห้องผมก็ระยานกันเนาะรถในห้างกับซื้ออันตรายอันตราย อย่าไปเสี่ยงครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิลองถามชุดนี้เด้อตัวนี้ว่าเดี๋ยว คือตลาดนี้ตลาดนี้มันต้องมีกกใหม่นะมันมันที่โล่งแจ้ง นี่เขาจี เขาจีจีเขา ใช่เขาจี
แล้วคันว่าซ้ำนี้เนาะ
ซึมหรือเปล่านี่ เจ้าของร้านซึมหรือเปล่านี่
เฮียเนี่ยจะเศร้าแล้ว
โอ้
ที่เด็ดว่า
เจ้าของร้านครับ เศร้าหรอฝนน่ะ ออกต่ออีกรอบหนึ่งเอาอีกคลิปนึงเลยเจอได้พี่น้อง
ว่าหน่อยดอกห้าสิบคูณห้าสิบแล้วคุณ
<coughs> ได้อีกคลิปหนึ่งก็มาอยู่แล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้เขาเบิ่งงามกัน นี่ร้อยตัวนี้กับมือบ้านหมื่นสองพันห้าร้อยทำนี่แม่ไม่เลยพี่น้องนี่นี่ตอนนี้ ร้อยนี่เขาซื้อกันร้อยหมื่นแต่มือนี้ในห้างเพิ่นเพิ่นเพิ่นเตรียมรถเพิ่นก็บ่เอาไปนะ สองอุ้ยโทษครับ นี่
น้ำมาหาให้ล่ะน้ำมาหา
ของแท้ตัวนี้ ห้องเด้ อุ้ย โอ้โอ้โอ้
ใจมันแนมมันแนมบ่เห็น
ของไผ่ ของไผ่นี่ของไผ่นี่
มันเคยผูกอยู่ธรรมดาแหละมันหนีจากหมู่
เท่าไรพอ มันต่ออยู่มันต่ออยู่
เขาเสียวเพิ่นเสียวหมื่นสี่
โอ้ราคาทำหนาเลยแต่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 ตัวนี้งามกว่า
ลูกบัก เค เอฟ สามหนึ่งเลยนี่
ลูกสามหนึ่งง้อบ่เคยออกสนามเนาะบ่เคยมัด
ติดโบสพร้อม
ลูกตัวแม่ง้อเจ็ดเดือนกว่าเนาะ ขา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  ห้องหมื่นสี่ยืนหนึ่งงามจะลูกเอ้ยยีนางงามเอ้ย หมื่นสี่ ข้างหน้ากับประมาณหมื่นสี่แต่บ่งามสำนีพี่น้องครับ ติดโบส
ลูกเคสามหนึ่ง
โบสก็ โบสโบสโบสหกอย่างแล้วโหดจัดเลยตัวนี้ครับ ขอบหูดำขาดำเครื่องดำ สะดือดำครับหางดำผิมดำเอาไว้ตรงนั้น โอเคอยู่ครับได้อยู่ สิบสี่เพิ่นว่า สิบสี่ก็พอเอาไปเลี้ยงอยู่พี่น้อง เขาให้ตัวใดตอนนี้เขาให้ตัวใดล่ะใช้เราจะคล้องเพิ่นอยู่ไส เขาให้ตัวใดตอนนี้สิบสี่นี่
สามพันหาอยู่เสียสี่พัน
โอ้ได้สี่เนาะ
หมื่นสี่พัน
ฝากเพิ่มมาแล้วฝากเพิ่มมาก่อนที่ลงเดียวให้
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
แปดหนึ่งสี่
แปดหนึ่งสี่
แปดห้าเจ็ดแปด
ทวนไหมทวนไหมทวนไหม
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
เก้าห้าแปดหนึ่งสี่
แปดหนึ่งสี่
แปดห้าเจ็ดแปด
แปดห้าเจ็ดแปดสิบสี่หมอเงินหมอเงินเขาให้เขาให้สิบสามเขาให้หมื่นสามพันห้าร้อยแล้วครับ โอ้ยงามตัวนี้พี่น้องเอาไปเลี้ยงอยู่เด้อห้อยไอ้ตัวไอ้ตัวไปจังไหน เฮ้ยออกกล้องเนาะ ห้วย
ลูกลูกยังนอนเนี่ยลูกยัง
ดูบักสามหนึ่งครับว่า
เริ่มบ่เริ่มวันนี้บ่
สามหนึ่งตัวนี้พ่อไปเลี้ยงพี่น้อง เอาแล้วเมื่อ เดี๋ยว โอ้วัตถุโบราณมีอยู่เว้ย มีวัตถุโบราณอยู่เนาะ
วัตถุโบราณ
ตัวเท่าไรล่ะพอตัวนี้
แสนสี่ป่ะ
ตัวละเจ็ดพันป่ะ เอามีวัตถุโบราณอยู่สองสองโคมพี่น้อง ตัวละเจ็ดพันเด้อหัวโค้ง วัวโครงตัวละเจ็ดพัน เจ็ดพัน
เท่าไหร่ เอาเนี่ย
เอาเนี่ย อะตัว ตัวละเจ็ดพันน่ะ ผู้เฒ่าก็ได้น่ะตอนผู้นั้น
ขาวให้เนี่ย
กี่โค้งขึ้นเตี้ยมคักๆพี่น้อง ตัวละเจ็ดพันเอาพี่น้อง
เพ่ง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 
วัวแพงดอก
เพ่งเพ่งสุดๆเท่าไหร่สุดๆขายเลยขายเลยเท่าไหร่เท่าไหร่
เท่าไหร่
เท่าไหร่ขาย
เท่าไหร่ให้
ห้าห้าห้า ห้าห้าขายไหมห้าห้า
ขาย
เอาไปขึ้นรถ
เอา ได้อยู่ได้สงกรานต์ได้อยู่ได้เนี่ยเอาไปเลี้ยงขยาย
ห้าห้าตัวละห้าห้าไปขึ้นรถขึ้นรถ
ขาดทุนขาดทุน
เวียนเวียนเวียน
ขาดทุน
เออมันหยอกกันเล่นพี่น้องครับ
นี่เอาตัวนี้
ใส่ให้ใส่ให้ มามามา เออเอา เผาทายยานฝนตกยานฟ้าผ่าโอ้ตัวนี้สาว
สิบห้าร้อย ราคาห่องเลยครับ
แม่สาวน้อยเมตรสามสิบกว่า หมื่นสิบห้าร้อยเอาตัวนั้นคือมีควายควายใครเรามาอยู่ห่างนะ
หกพันแปดร้อยครับ ตัวเมีย
เดี๋ยวเอาเอาทีละตัวงงตัวตัวนี้ตัวนี้
หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย